เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกรกฎนะคะ อันดับแรกเรื่องของการงานกันเลยนะคะ การงานจะเป็นเช่นไร The Empress ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎจะมีผู้ใหญ่ให้ให้คำปรึกษาหรือมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่เบื้องหลังนะคะ ใครที่ที่คิดจะลงทุนกับครอบครัวหรือจะสานต่อธุรกิจของครอบครัวก็มีผู้ใหญ่ใจดี ให้ความเมตตาให้ความอุปถัมภ์และเป็นที่ปรึกษาและก็ให้เรื่องของการสนับสนุนเรื่องของเงินทุนด้วยค่ะ สู้ๆนะคะ สู้และรวยค่ะ The Empress นะคะ เรามาดูเรื่องของการงานในด้านของงานองค์กรที่ชาวราศีกรกฎบ้างค่ะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแหละ ได้รับผิดชอบงานเยอะมักจะมีคนที่คอยแบบ ขัดแข้งขัดขาหรือใส่ร้ายป้ายสี เขาก็เลยบอกว่าอย่าไปใส่ใจค่ะ ทำให้เต็มที่เจ้านายยังดูผลงานของคุณอยู่และมีโอกาสที่จะ พิจารณาเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยค่ะ สมัครงานไว้มีเกณฑ์ว่ามีงานเข้ามาเลือกกำลังยับยั้งชั่งใจอยู่ว่าจะโยกย้ายดีหรือไม่โยกย้ายดี คำทำนายของไพ่เขาบอกว่าใช้เซนส์ของตัวเองว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันดีต่อใจหรือเป็นงานที่รู้สึกว่าท้าทายแต่ว่าเป็นงานที่ตัวเองพร้อมที่จะลงมือทำหรือเปล่า การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีสิ่งที่มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของปวดหัวกับบริวารค่ะ และก็ปวดหัวกับสถานที่ประกอบการ มีเกณฑ์ว่า จะยุติไม่ต่อสัญญาในการเช่าอสังหาริมทรัพย์หรือสถานที่ประกอบการนั้น และมีเกณฑ์ที่จะหาทำเลที่ตั้งใหม่ มีคนแนะนำทำเลที่ตั้งใหม่ เรื่องของการลงทุนเนี่ย ถ้าเสี่ยงเกินไปก็ไม่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะ มีโครงการหลากหลายมากมายที่คุณอยากทำ แต่โครงการนั้นบางทีถ้ามันมันเสี่ยงหรือมันไม่ถนัด ก็ชะลอไปก่อน หรือมีคนมาคิดจะขอร่วมลงทุนด้วย อันนี้ก็ไม่แนะนำค่ะ คนที่เป็นผู้ประกอบกิจการเนี่ยอาจจะปวดหัวกับลูกน้องบริวาร และก็คู่แข่งขันนะคะ คู่แข่งขันก็อาจจะใส่ร้ายป้ายสี สิ่งที่จะทำได้ก็เรื่องของการโปรโมท การประชาสัมพันธ์ องค์กรของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ การเงินค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ การเงินช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ บางทีมันจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อย่างเช่น รายจ่ายเรื่องของสุขภาพของคนในบ้าน หรือเรื่องของต้องแก้ไขอะไรที่มันฉุกละหุก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ หรือบางทีก็อาจจะเกิดมีปัญหาของสถานที่ประกอบกิจการ หรือเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะเสียอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องวางแผนการใช้ใช้เงินให้ดีๆค่ะ รายได้ของคุณก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รายได้ของชาวราศีกรกฎนะก็ได้มาจาก การลงทุนหรือได้มาจากการติดตามลูกค้าที่เคยติดเครดิตหรือจ่ายเงินไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสนะคะว่าจะได้คืนแต่ก็เหนื่อยมากนะคะ บางครั้งก็ถึงขนาดต้องมีการฟ้องร้องกัน แต่ก็โอกาสที่คุณจะได้รับเงินนั้นคืนก็มีค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของเงินลงทุน บางคนก็ลงทุนระยะสั้นหรือแบบเล่นหุ้นเล่นอะไร ชาวราศีกรกฎก็มีมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาค่ะ รายจ่ายนะคะ เดือนเมษาเนี่ยเป็นอะไรที่มีรายจ่ายเยอะ รายได้เข้ามาดีก็จริง แต่รายจ่ายบางทีจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ เดือนนี้ต้องระวัง แต่โดยเฉพาะ รายจ่ายด้านของอุบัติเหตุด้านของการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยนะคะ ต้องวางแผนไว้ดีๆค่ะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ อัศวินดาบค่ะ คุณไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นลักษณะของ มีแต่งานงานงานแล้วก็เดินทางบ่อย ทำให้ห่างเหิน แล้วตัวเองก็เหนื่อยง่ายด้วย แล้วก็อารมณ์เสียง่ายด้วยนะคะ กับคู่ครอง คู่ครองก็ยังใจเย็น ยังสนับสนุนหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือขัดแย้งกันด้วยอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า ใบนี้เขาก็เลยบอกว่าเออ ก็เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบ้าง มีอะไรก็เปิดใจคุยกันนะคะ แล้วจะทำให้ความรักกลับมามีอารมณ์สดชื่นแจ่มใสได้อีกนะคะ สำหรับความรักของคนโสดค่ะ หกเหรียญนะคะ คนโสดจะรู้สึกว่า มีคนเข้ามานะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็เริ่มอาจจะมีคนรักเก่าอยู่แล้ว หรือบางทีเลิกลากันไปก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพื่อนหรือคอย ให้กำลังใจกัน ตอนนี้ก็มีคนแอบชอบคุณนะ แต่คนที่แอบชอบเนี่ย คุณ คุณก็เหมือนมีเซนส์นะว่าไม่โสดนะ หรือคนที่แอบชอบคุณน่ะ ต่อให้คุณรู้สึกว่าเออ เหมือนกับเป็น เป็นคนมาช่วยเหลือหรือ หรือมาอยู่ในกลุ่มของการทำงานอย่างเงี้ย แต่คุณก็รู้สึกว่า ไม่โสด หรือยังไม่ได้ตัดขาดจากคนเก่า ทีนี้ความรักของคนโสดเนี่ย ถ้าดูตามความหมายของไพ่เนี่ย ชาวราศีกรกฎเองเนี่ย ก็อาจจะ ถึงแม้จะโสดเนี่ย แต่ก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ ก็ยังติดต่อกับคนรักเก่าอยู่ ยังมี ความเมตตายังเป็นเพื่อนกันอยู่ แต่พอมีคนใหม่เข้ามาเนี่ย บังเอิญคนใหม่ก็กลายเป็นคนที่มีเจ้าของ หรือมีรักซ้อนซ่อนรักอยู่ คุณก็เลยต้อง ระวังเรื่องนี้นะคะ จะทำให้วุ่นวายไปหมด เป็นแค่สถานะ ว่าเป็นเพื่อนมากกว่าจะดีค่ะ ไม่ว่าจะกับคนเก่าหรือคนใหม่ เพราะว่าตอนนี้ คนราศีกรกฎเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคนโสดนะคะ สถานะคนโสดเนี่ย ก็ยังมุ่งเน้นเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าค่ะ ดูเรื่องสุขภาพกันนะคะ The Devil ค่ะ อย่าไปอย่าไปเครียด อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจบางทีเหมือนคุณทำงานเยอะๆ แล้วก็ผลงานเนี่ยบางทีคนอื่นก็ เอาไปนะคะ หรือบางทีคุณไปอยู่ในท่ามกลางคนที่ไม่จริงใจ ก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎซึ่ง เป็นคนที่ตรงๆ เป็นคนที่ จะพูดจะทำอะไรเนี่ยออกมาจากใจเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ภาพรวมเนี่ย เขาก็เลยเตือนค่ะว่าสุขภาพร่างกายของคุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร แต่มันเกี่ยวกับสุขภาพจิตใจที่คุณอาจจะทุ่มเท คุณอาจจะ มองว่าคนนี้ก็ไม่ถูกใจหรือทำยังไม่ ไม่ดีพอเงี้ยมันก็เลยมาโมโหเอง หรือตัวคุณเองเนี่ยมองว่า ฉันทุ่มเทแล้วทำไมเธอทำอย่างนี้กับฉันมันกลายเป็นว่า เอ่อมองมองโลกแบบเออเรามองอีกอย่างหนึ่งคนรอบข้างมองอีกอย่างหนึ่งก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎน้อยใจนิดๆแต่ภาพรวมก็คือ เอ่ออยู่กับตัวเองแล้วก็ปล่อยวางบ้างจะทำให้สุขภาพจิตดีแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็เรื่องของความดันอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการนอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยจะได้ไม่เกิดขึ้นกับคุณค่ะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎแม่หมอก้อยก็ดูแบบคร่าวๆนะคะไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษค่ะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ไปที่มาลินีพยากรณ์ได้เลยนะคะค่าดูดวง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ